เงิน กระดาษ หรือตัวเลขในบัญชีธนาคาร ไม่มีความหมายอีกต่อไป เมื่อสิ่งที่คุณต้องการที่สุด ไม่ใช่รถสปอร์ตหรูหรือตึกระฟ้าเสียดฟ้า แต่เป็นเพียงแป้งสักถุงหรืออาหารสักมื้อ เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตประชากรนับล้าน เรากำลังอยู่ในยุคที่มหาเศรษฐีน้ำมันอย่างซาอุดิอาระเบียกำลังตื่นตระหนก ไม่ใช่เพราะราคาน้ำมันตกต่ำ แต่เป็นเพราะพวกเขารู้ความจริงข้อหนึ่งที่น่าสะพรึงกลัว ในวันที่โลกวิกฤต เงินมหาศาลแค่ไหนก็เสกอาหารขึ้นมาไม่ได้ วันนี้ผมจะพาคุณไปเปิดโปงเบื้องหลังการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษ เมื่อมหาอำนาจตะวันออกตัดสินใจเทหมดหน้าตัก เปลี่ยนยุทธศาสตร์ชาติแบบฉับพลัน และหันเป้าหมายมายังประเทศเล็กๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เราคุ้นเคยดี นั่นคือประเทศไทย เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่ข่าวการขายของธรรมดา แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับโลกที่บอกว่า สงครามแย่งชิงอาหารได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และไทยกำลังยืนอยู่ใจกลางพายุลูกนี้โดยไม่ทันตั้งตัว ก่อนที่เราจะไปพูดถึงดีลลับและตัวเลขมหาศาล เราต้องเข้าใจบริบทของพายุที่กำลังพัดถล่มโลกใบนี้เสียก่อน ตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมา โลกเผชิญกับความปั่นป่วนที่สมบูรณ์แบบ หรือ Perfect Storm ปัจจัยลบทุกอย่างพุ่งชนกันในเวลาเดียว ภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดในรอบ 50 ปี เอลนินโยไม่ได้แค่ทำให้อากาศร้อน แต่กำลังเผาผลาญพื้นที่เกษตรกรรมทั่วโลก ผลผลิตธัญพืชลดฮวบในระดับที่น่าตกใจ สงครามและความขัดแย้ง จากยุโรปตะวันออกสู่ตะวันออกกลาง เส้นทางขนส่งหลักอย่างทะเลแดงกลายเป็นโซนอันตราย ค่าระวางเรือพุ่งสูงขึ้น 3-4 เท่า และไม่มีใครกล้ารับประกันว่าเรือขนอาหารจะไปถึงปลายทางหรือไม่ นโยบายชาตินิยมทางอาหาร หลายประเทศเริ่มกักตุน อินเดียระงับส่งออกข้าว เวียดนามเริ่มจำกัดโควตา ทุกคนต่างเล่นเกมรอดคนเดียว หรือ Survival Mode ในสถานการณ์เช่นนี้ ประเทศที่น่าเป็นห่วงที่สุดไม่ใช่ประเทศยากจน แต่เป็นประเทศที่รวยแต่เปลือกในแง่ของทรัพยากรธรรมชาติ นั่นคือประเทศทะเลทรายอย่างซาอุดิอาระเบียครับ ซาอุรู้จุดอ่อนนี้ดีที่สุด ภายใต้วิสัยทัศน์ซาอุดิวิชั่น 2030 ของมงกุฎราชกุมาร โมฮัมเหม็ด บินซาลมาน เป้าหมายไม่ได้มีแค่การสร้างเมืองล้ำยุคอย่างนีโอม หรือดึงดูดนักท่องเที่ยว แต่หัวใจที่ซ่อนอยู่คือ ความมั่นคงทางอาหาร หรือ Food Security พวกเขาพยายามปลูกข้าวสาลีเองกลางทะเลทราย ผลลัพธ์คือต้นทุนน้ำที่แพงมหาศาลและไม่คุ้มค่า พวกเขาพยายามซื้อที่ดินในแอฟริกา แต่ก็เจอปัญหาความไม่สงบทางการเมือง และการขนส่งที่ล้มเหลว พวกเขาพึ่งพาการนำเข้าจากมหาอำนาจ แต่เมื่อสงครามเกิด คู่ค้าเหล่านั้นก็เริ่มเล่นแง่ หรือส่งของให้ไม่ได้ วินาทีนั้นเอง ซาอุตระหนักว่าพวกเขาต้องหาพันธมิตรใหม่ พันธมิตรที่ไม่ใช่แค่มหาอำนาจที่จ้องจะควบคุมพวกเขา พันธมิตรที่มีของจริงอยู่ในมือ มีดิน มีน้ำ มีแดด และมีระบบการผลิตที่ไว้ใจได้ และเมื่อกางแผนที่โลกดู แสงสปอตไลท์ก็สาดส่องลงมาที่ประเทศไทยอย่างจัง ทำไมต้องเป็นไทย และทำไมสินค้าตัวแรกที่พวกเขาเลือกล็อกเป้า ถึงไม่ใช่ข้าว ไม่ใช่ไก่ แต่กลับเป็นพืชเศรษฐกิจที่คนไทยมองข้ามอย่างมันสำปะหลัง นี่คือจุดเริ่มต้นของปริศนา ดีล 30,000 ตันที่เพิ่งเกิดขึ้น อาจดูเป็นตัวเลขธรรมดาสำหรับคนทั่วไป แต่นักวิเคราะห์ระดับโลกมองเห็นตรงกันว่า นี่คือยอดภูเขาน้ำแข็งของแผนยุทธศาสตร์ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจไทยไปตลอดกาล ในตอนหน้า ผมจะพาคุณไปเจาะลึก detail ของดีลลับนี้ ทำไมซาอุถึงยอมจ่ายไม่อั้นเพื่อแลกกับแป้งมันจากไทย และเบื้องหลังการเจรจาที่ไม่มีใครรู้ อะไรคือเงื่อนไขที่ทำให้ไทยชนะใจเศรษฐีน้ำมันรายนี้ได้ เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะสิ่งที่คุณจะได้รู้ต่อไปนี้ จะทำให้คุณมองหัวมันที่ฝังอยู่ในดินเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หลายคนอาจมองมันสำปะหลังเป็นเพียงพืชไร่ราคาถูก เป็นอาหารของคนยากจน หรือพืชที่ปลูกทิ้งๆขว้างๆตามหัวไร่ปลายนา แต่สำหรับซาอุดิอาระเบียและตลาดโลกในยุคใหม่ สิ่งที่คุณเห็นอยู่นี้ไม่ใช่แค่หัวมัน แต่มันคือทองคำใต้ดินครับ
ทำไมดีล 30,000 ตันที่เพิ่งเกิดขึ้น ถึงมีความหมายมากกว่ามูลค่าเงินที่จ่ายไป คำตอบอยู่ที่ความอเนกประสงค์ที่น่าเหลือเชื่อครับ ภายใต้แผน Vision 2030 ซาอุกำลังเร่งสร้างอาณาจักรปศุสัตว์ขนาดใหญ่กลางทะเลทราย พวกเขาต้องการผลิตนม เนื้อไก่ และไข่ไก่ให้เพียงพอเลี้ยงคนทั้งประเทศ โดยไม่ต้องง้อการนำเข้า แต่การเลี้ยงสัตว์นับล้านตัวต้องใช้อาหารสัตว์มหาศาล และธัญพืชอย่างข้าวโพดหรือถั่วเหลืองจากตะวันตกกำลังมีราคาแพงและผันผวนจากสงคราม มันสำปะหลังจากไทย คือจิ๊กซอว์ที่เข้ามาอุดรอยรั่วนี้พอดี มันคือแหล่งคาร์โบไฮเดรตราคาคุ้มค่า แปรรูปง่าย และที่สำคัญ เก็บรักษาได้นานในสภาพอากาศร้อนระอุของทะเลทราย แต่คำถามที่น่าสนใจกว่าคือทำไมต้องเป็นประเทศไทย ในเมื่อโลกนี้มีประเทศที่ปลูกมันสำปะหลังได้มากมาย ไนจีเรียผลิตได้มากที่สุดในโลก เพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชาหรือเวียดนามก็มีผลผลิตเหลือเฟือ และราคาก็อาจจะถูกกว่าเราด้วยซ้ำ ทำไมเศรษฐีน้ำมันถึงเลือกเจาะจงมาที่ไทย คำตอบไม่ได้อยู่ที่การปลูกครับ แต่อยู่ที่การส่งมอบหรือ delivery และ reliability ซาอุเรียนรู้บทเรียนราคาแพงมาแล้ว การดีลกับบางประเทศในแอฟริกา คุณอาจมีของแต่ไม่มีถนนขนส่ง หรือเจอระบบราชการที่ล่าช้าจนของเน่าเสียคาตู้คอนเทนเนอร์ การดีลกับคู่แข่งบางราย อาจจะเจอมาตรฐานที่ไม่นิ่ง วันนี้ดี พรุ่งนี้แย่ หรือปนเปื้อนสารเคมี แต่สำหรับไทยเรามีสิ่งที่คู่แข่งไล่ตามไม่ทัน ระบบแปรรูปแป้งมันที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน เรามีโรงงานแป้งมันและลานมันกระจายตัวอยู่ทั่วทุกภาค มาตรฐานระดับโลก ผู้ส่งออกไทยมีความเป็นมืออาชีพสูง คุ้นเคยกับกฎระเบียบที่เข้มงวดของญี่ปุ่นและยุโรปมานานหลายสิบปี ความต่อเนื่อง ไทยการันตีได้ว่า สั่งเมื่อไหร่ต้องมีของ consistency นี่คือหัวใจสำคัญของความมั่นคงทางอาหาร ซาอุไม่ได้ซื้อแค่หัวมันครับ พวกเขาซื้อความสบายใจ เมื่อตัวเลข 30,000 ตันถูกเปิดเผยออกมา มันเปรียบเสมือนการโยนหินก้อนใหญ่ลงในน้ำนิ่ง แรงกระเพื่อมแผ่ออกไปทันที ในมุมมองระดับประเทศ 30,000 ตันอาจดูเหมือนก้อนหินนำทาง หรือ pilot lot แต่ในวงการค้าขาย นี่คือสัญญาณการเปลี่ยนขั้ว ตลาดมันสำปะหลังไทยที่เคยผูกติดอยู่กับลูกค้ารายใหญ่อย่างจีน แทบจะ100%มาโดยตลอด จู่ๆก็มีผู้เล่นกระเป๋าหนักรายใหม่ กระโดดเข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่ง จีนยังคงต้องการของเท่าเดิม แต่ซาอุต้องการของเพิ่ม ในขณะที่ภัยแล้งทำให้ผลผลิตเราลดลง สมการนี้มีคำตอบเดียวครับ คือ สงครามราคา หรือ price war กำลังจะเริ่มขึ้น และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของซาอุประเทศเดียว เพราะเมื่อพี่ใหญ่ของตะวันออกกลางขยับ น้องๆ อย่างคูเวต กาตาร์ UAE ก็กำลังจับตามองตาเป็นหมัน ถ้าดีล 30,000 ตันนี้สำเร็จราบรื่น คำสั่งซื้อถัดไปอาจไม่ใช่หลักหมื่น แต่จะเป็นหลักแสนตัน คำถามสำคัญที่ผมอยากชวนคิดในตอนนี้คือ ในเมื่อโอกาสวิ่งชนเราแรงขนาดนี้ ประเทศไทยรับมือไหวจริงหรือ
เราดีใจที่ขายของได้ แต่เราลืมดูหรือเปล่าว่าหลังบ้านเราพร้อมแค่ไหน ถ้าพรุ่งนี้ซาอุสั่งเพิ่มเป็น 100,000 ตัน ท่าเรือแหลมฉบังจะระเบิดไหม รถบรรทุกจะพอไหม และที่สำคัญเราจะมีมันสำปะหลังพอขาย โดยไม่ไปแย่งส่วนของโรงงานเอทานอลหรืออาหารสัตว์ในประเทศจนเจ๊งระนาวหรือเปล่า ในตอนหน้าผมจะพาคุณไปกางแผนที่ภูมิรัฐศาสตร์โลก Geopolitics ทำไมการที่ซาอุหันมาจับมือกับไทย ถึงเกี่ยวพันกับมังกรจีน และความตึงเครียดในทะเลแดง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องปากท้อง แต่มันคือการเดินหมากบนกระดานอำนาจโลกที่ซับซ้อนกว่าที่คุณคิด อย่ากระพริบตาครับ เพราะเดิมพันครั้งนี้สูงกว่าแค่ราคาแป้งมัน คุณผู้ฟังครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไม มันสำปะหลังไทยถึงกลายเป็นสินค้าความมั่นคงระดับชาติของซาอุ เราต้องถอยออกมามองภาพที่ใหญ่กว่านั้น ภาพของโลกที่กำลังลุกเป็นไฟ เหตุผลที่ซาอุเลือกไทยในช่วงเวลานี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการหนีตายจากกับดักภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังบีบคอพวกเขาอยู่ ลองดูที่แผนที่นี้ครับ นี่คือทะเลแดง Red Sea เส้นเลือดใหญ่ของการขนส่งโลก และเป็นหน้าบ้านของซาอุดิอาระเบีย ตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมา ทะเลแห่งนี้กลายเป็นสมรภูมิเดือด การโจมตีเรือสินค้า สงครามที่ยืดเยื้อ และความขัดแย้งในฉนวนกาซาทำให้เส้นทางขนส่งอาหารจากยุโรปและตะวันตก ที่จะเข้าสู่ตะวันออกกลางเป็นอัมพาต ค่าระวางเรือพุ่งสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด ความเสี่ยงที่เรือจะถูกยึดหรือจมลงมีอยู่ทุกนาที ซาอุตระหนักทันทีว่า หากยังพึ่งพาการนำเข้าจากฝั่งตะวันตกเพียงอย่างเดียว วันหนึ่งพวกเขาอาจจะอดตายเพราะเรือเข้ามาไม่ได้ ทางออกเดียวคือการหันหน้าไปทางตะวันออก Look East Policy และนั่นคือที่มาว่าทำไมไทย ซึ่งตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ปลอดภัยกว่า และมีเส้นทางเดินเรือที่เชื่อมต่อผ่านมหาสมุทรอินเดีย จึงกลายเป็นทางรอดใหม่ที่พวกเขาต้องรีบคว้าไว้ แต่เรื่องนี้มีตัวละครลับอีกหนึ่งตัวที่เราต้องพูดถึง นั่นคือมังกรจีน ในวงการค้าโลก จีนคือผู้เล่นที่ทรงอิทธิพลที่สุด ทั้งในฐานะผู้ซื้อและผู้ขายอาหารรายใหญ่ของโลก สำหรับตลาดมันสำปะหลังไทยเอง จีนก็คือเจ้าตลาดที่ผูกขาดการนำเข้าเกือบทั้งหมดมานับนั่นทศวรรษ แต่ในมุมมองความมั่นคงของซาอุ การพึ่งพาจีนมากเกินไปคือความเสี่ยง ลองจินตนาการดูสิครับ หากวันหนึ่ง สงครามการค้าระหว่างจีนกับตะวันตกปะทุขึ้นรุนแรงขึ้น หรือหากเกิดความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ จนเส้นทางขนส่งถูกปิดกั้น ซาอุอาจจะตกอยู่ในภาวะขาดแคลนอาหารทันที โดยไม่ทันตั้งตัว ยุทธศาสตร์ใหม่ของซาอุจึงไม่ใช่แค่การหาคนขายของ แต่คือการกระจายความเสี่ยง diversification พวกเขาต้องการลดอิทธิพลของจีนในห่วงโซ่อาหารของตนเอง และสร้างสายตรง หรือ direct line กับประเทศผู้ผลิตโดยตรง โดยไม่ต้องผ่านคนกลาง และไม่ต้องรอว่าจีนจะอนุมัติให้ส่งออกหรือไม่ การจับมือกับไทยจึงเปรียบเสมือนการเปิดเส้นเลือดเส้นใหม่ให้กับระบบเศรษฐกิจของซาอุทำให้พวกเขาหายใจได้คล่องขึ้น ไม่ต้องผูกชีวิตไว้กับมหาอำนาจขั้วใดขั้วหนึ่งเพียงอย่างเดียว นี่คือเกมระดับโลกที่ซับซ้อนครับ ภายใต้Vision 2030 ซาอุไม่ได้ต้องการแค่ซื้อมาขายไป แต่พวกเขาต้องการสร้างคลังสำรองอาหารภายในประเทศให้ได้มากที่สุด พวกเขาต้องการวัตถุดิบเป็นหมื่นๆตัน ไม่ใช่แค่ปีนี้ แต่ต่อเนื่องไปอีก 10-20 ปี เพื่อป้อนโรงงานแปรรูปอาหาร และฟาร์มปศุสัตว์ที่พวกเขากำลังสร้างขึ้นกลางทะเลทราย โจทย์ของพวกเขาคือ ใครล่ะ ใครที่จะเป็นพันธมิตรที่ไว้ใจได้ trusted partner ใครที่จะไม่ใช้อาหารมาเป็นอาวุธต่อรองทางการเมืองกับพวกเขา คำตอบในสมการนี้ชี้ชัดมาที่ประเทศไทย ประเทศที่วางตัวเป็นกลางในเวทีโลกมาตลอด และมีภาคเอกชนที่แข็งแกร่งพร้อมส่งมอบของได้จริง 30,000 ตันที่เราเห็นวันนี้ มันคือการทดสอบระบบครับ มันคือการส่งสัญญาณว่าซาอุกำลังจัดระเบียบโลกใหม่ในแบบของเขาเอง และไทยก็ถูกดึงเข้าไปอยู่ในใจกลางของระเบียบใหม่นี้แล้ว
แต่เหรียญมีสองด้านเสมอ การที่มหาอำนาจวิ่งเข้าหาเราอาจดูเป็นเรื่องดี แต่คำถามที่น่ากลัวคือ เราจะวางตัวอย่างไรไม่ให้เจ็บตัว เมื่อจีน ลูกค้าเก่าก็ยังต้องการของ และซาอุ ลูกค้าใหม่ ก็เร่งจะเอาของ สงครามแย่งชิงทรัพยากรบนแผ่นดินไทยกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในตอนหน้าผมจะพาคุณไปรู้จักกับบุคคลสำคัญ ผู้หญิงแกร่งที่อยู่เบื้องหลังการเชื่อมโยงดีลประวัติศาสตร์นี้ เธอคือใคร และเธอใช้วิธีไหนในการเปิดประตูสู่ดินแดนเศรษฐีน้ำมัน ที่ใครๆก็บอกว่าเข้าถึงยากที่สุด เตรียมพบกับเรื่องราวของคุณศุภจีสุธรรมพันธ์ และพลังของภาคเอกชนไทย ที่รัฐบาลยังต้องเกรงใจ ห้ามพลาดครับ คุณผู้ฟังครับ ในมหากาพย์การค้าระดับโลก เรามักจะได้ยินแต่ชื่อของนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีที่บินไปเซ็นสัญญา แต่ในความเป็นจริง ดีลประวัติศาสตร์ มักไม่ได้เกิดบนโต๊ะเจรจาทางการทูตที่เคร่งเครียด แต่เกิดขึ้นจากความเชื่อใจระหว่างคนทำงานตัวจริง ท่ามกลางกระแสข่าวดีลมันสำปะหลัง 30,000 ตัน มีชื่อหนึ่งที่ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าในวงใน ไม่ใช่ในฐานะนักการเมือง แต่ในฐานะผู้เชื่อมแผ่นดิน The Bridge Builder เธอคือคุณศุภจีสุธรรมพันธ์ ทำไมต้องเป็นเธอ และทำไมบทบาทของภาคเอกชน ถึงกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ไขประตูสู่ซาอุดีอาระเบียได้สำเร็จ ในขณะที่ภาครัฐอาจต้องใช้เวลาเจรจานับปี คำตอบอยู่ที่คำว่า ความเร็ว และความเชื่อมั่นครับ ซาอุดีอาระเบียยุคใหม่ ภายใต้วิชั่น 2030 ไม่ชอบรอ พวกเขาต้องการผลลัพธ์เดี๋ยวนี้ ระบบราชการระหว่างประเทศ G2G มักเต็มไปด้วยขั้นตอนเอกสารที่ยุ่งยากและล่าช้า เปรียบเสมือนเต่าที่กำลังคลาน แต่ซาอุต้องการเสือชีต้าที่วิ่งได้ทันที คุณศุภจีเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนี้ ด้วยบุคลิกของนักบริหารมืออาชีพ ที่เข้าใจโลกธุรกิจตะวันตก และวัฒนธรรมตะวันออก เธอไม่ได้แค่เสนอขายสินค้า แต่เธอเสนอทางออกให้กับปัญหาความมั่นคงของซาอุ สิ่งที่คุณต้องรู้คือ ตะวันออกกลาง